มายมิ้น
กินแล้ว
กินแล้วชอบ
อมแล้วหอม
อมแล้วหอม
ห้าวิ ได้ห้าวิค่ะ ไมมิ้นกินแล้วชอบพูดแล้วหอม
นะ
มึงหยุดแล้ว
เอามันไอด้วยน่ะ
เอาเขาว่ามีการจังสันเนี่ยเขาก็
โอ๊ยปานนี้กูจะ
เมื่อกี้อ้อมในสองวิเออ ต่อไปตาโต บอกเลย
ลูก
ไม่มิ้น
ไม่มินกินแล้วชอบพูดแล้วหอม
กินแล้วชอบ พูดแล้ว
เมื่อกี้ตาโตได้สิบสองค่ะ อ่าปิม
ไม่มิ้นกินแล้วชอบ พูดแล้วหอม
ได้กี่วิ
ได้
ได้สิบวิค่ะ
เก้าวิเก้าวิ
เออได้เก้าวิ ได้เก้าวิ
ลองเห็นน้ำเหรอ ไม่มิ้นยังก่อน
อันนี้สมาชิกใหม่ เออ
ไมมิ้นกินแล้วชอบพูดแล้วหอม
อาเทศมากินน้ำเลย
ขาไป
บอ
มา พูด
ยังก่อนวะ
ลูกอมไมมิ้น
ไอเทศมันที่ขับ ไมมิน
กินไมมิ้นกินแล้วชอบ
พูดแล้วหอม
พูดแล้วหอม
ไม่มิน
ไอเด็ด มามิ้น
ไม่มินกินแล้วชอบพูดแล้วหอม
อย่าสวน กำลังไหลฝ่าซิบ สาม สิบหก
ได้สิบหก
บาส ไมมิ้น กินแล้วชอบ พูดแล้ว หอม
ได้เท่าไหร่
อุ้ยลงที่จริงนะสิเป็นสิบเอ็ดเกิน
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ได้สิบเอ็ด